New Limited จบ
ประสบการณ์มอนเตอร์
ชุดแรก ขวาขวา สอง ใบใบใบ
อุ้ยเปรี้ยว ทันไหม ทัน
ใบแล้วใบแล้ว
เดียวนิดเดียวออกข้างนอก
นอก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 
ออกตัวขวา
ออกจากกลางออกจากกลางออกจากกลาง
เลือดเท่า ใบด้วยใบด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มีคนเล่นมาเสียว
โอ้ยดีจัง ต่อส่วนตัวนะ
ไปไปไป ไป ไป อยากทำสเต็กกินว่ะ อ้าว
หลบกันหมดเว้ย
ใครฆ่าคุณไป
<laughs> ก็เห็นหมดแล้วก็เห็นหมดแล้ว
<laughs>
อยากให้มีสติ๊กเกอร์กดได้ในเกมอ่ะ
ทำไมครับ
จะได้แบบกดแบบตกใจอะไรเงี้ย
อ๋อ มันไม่ให้อะดิ
ไม่เจ็ดดาว
น่าจะมีแค่เรากับนายแล้วล่ะการเน็ตจริง
ว้า
มีแค่นี้แล้วล่ะเพื่อน
ผมจริง โอ้โห
มันก็มีอยู่แค่สองคนป้ามึงจะไปเกลียดใครวะ ถามจริง
แต่ว่า รอบจอบมันก็ได้ไงรอบนี้มันก็ไม่ได้เฉยเลยว่ามันก็อะไรวะ
จริงๆมันอยู่ตรงหัวมุมพอดีอ่ะแบบมุมขาวพอดีอ่ะแก
ก็ มันเป็นเรื่องที่แบบเข้าใกล้คนหนึ่งโดนคนหนึ่งไม่โดนอะไรเงี้ย
อืม
เออ มันอยู่ตรงแบบจุดมุมพอดีอ่ะแก
เศร้าอ่ะ
เมื่อกี้เลยต้องรีบไปตายดำเลย
ถ้าใช้แผนแบบเราก็ไม่ต้องละเฮ้ย
ยังไงดิ
ไว้อธิบายแล้วกัน
ทำมันเถอะ
หกคนกองอยู่ข้างบนอ่ะ
ห้าไม่ใช่หรอ
หกคน
หกเลยเหรอวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แผนไม่ใช่แผนแบบนั้น ไม่ใช่5-1
มันไม่เป็นเดทอ่ะ
เออเข้าใจ
ก็เลยแบบเออช่างมัน
13 ครับ 13
หนึ่งสาม
อย่าเพิ่งแก้อะไรตอนนี้เลยไป
ตาม
ตามตามตาม เอแคท กัน
แต่เมื่อกี้หน้า LB นะโอ้โห
LB อะไรก่อน LB เลนน่ะเหรอ
LB 2 เมื่อกี้
เต้นใหญ่มันหายด้วยแหละ คือเต้นทุกอย่างอะดีเลยหมดเลย หายแล้ว8 วิ
ทัน แบบนี้อ่ะ
เต้นอย่างอื่นก่อนเลย สามขึ้น นอกใน
นอก
ใน
สองวาง หนึ่งซ้ายขวาเหยียบ สามลูกศรวางสองข้างนอก
นอกในนอกใน นอกนะนอก ใน หัน 1 4
เต้นอยู่ซ้ายล่าง
เห็นเลือดแล้วเบรกแทบไม่ทัน
เหลือตั้งเยอะ
เปล่าฉันเกือบกดเต้นไปอีกรอบแล้ว
ละลายเป็นมัชเมลโล่กันแล้วนะ
ชน ชน สอง สาม
อาหารเช็คด้วยนะ
จบวันนี้ใครต้อง repair ด้วยนะ ไปไป ไป ไป
มาถึง Perfect Balance เลยปะ
ใช่เคยมาร้านเลยแล้วก็มีเรไฟด้วย
โอเค เออเห็น Radiant of Fire แล้วแต่ไม่เห็น Perfect Balance เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ไป
สายฟ้าดูดีๆนะ
นี้ผมไม่ก่อน
บอย
บอย บอยเป็นเหนือมองขวาเป็นแคท
ประจำที่ประจำที่ สี่ได้แคทได้สปิน
ขวานะ
แดงม่วงแดงม่วง หลังบอส รอล้มหลังไล่ เช็คอาหารยา
ใช้แชร์
แยกแยกแยก
พอๆกันครับตีขาวหน่อย
ตีเข่าก่อนตีเข่าก่อน
ที่ขาวให้เหลือ69แล้วหยุด69แล้วหยุด
6-8 เท่า6-7 เท่า
มองขาวไว้ ออกสุดแทงใกล้ตีออกไปเลย
ตีขอบตีขอบ
จบครับ
เราแรกเราแรก รวมรวมรวม
ออกสุด
2 2 2ใน
ไปออกจากกลางหน่อยครับ แทงกลางจ้า
แทงแรกแทงแรก
ตีขาวไว้นะตีขาวไว้นะตีขาวไว้นะ พอๆกันครับพอๆกันครับดูดี
39 เท่า38 37หยุดก่อน
ๆมองขาวไว้ครับมองขาว
ตีขาวยาว
ใครออกผมออกกำกลาง
ใน
ไปนะ
อย่าตีกันอย่าตีกัน แรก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 
ฮัลโหลแวบหนึ่งคน
ใจเย็นใจเย็น
โอเค
รับพิวหน่อยรับพิวก่อนโอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
รวมเกาะรวมเกาะรวมเกาะ ไปเดิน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 
ผมโดน
มารับพิวข้างบนหน่อยมารับพิวข้างบนหน่อย
ดูบัฟดีๆดูบัฟดีๆ รวมรวมรวมแรกที่สองแรกที่สอง
เปิดกดแอปโซดาช่างแม่งน่าจะได้ เก็บของครับเก็บของได้เก็บของได้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ไม่นะน้ำหมด
เหลือเยอะเหลือเยอะรอบนี้ ติวมาดี
เช็คอาหารด้วยนะครับ
พี่ตั้มขึ้นมาผม สู้
Let's go นอก
นอกครับขาตายไม่ได้
นอกนะนอก
ไม่ได้ค่ะตายไม่ได้
เดิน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 
เดินออกครับ
ถอย
ไปไป
กลับหนึ่งเข้า สองเข้า
พี่ตั้มพร้อมแล้วดึงเลยนะเข้าในครับในนะ
ใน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 
ไป สี่
เราเข้าเราเข้า
พี่ตั้มเลยเฉย โอเค
สี่เข้า
พี่ตั้มพร้อมแล้วปิดสแตนได้ครับ ผมดึงละ
นอก
นอก
นอกแคท
ซีแคท ซีแคทรับไปเลขหนึ่ง กดสปรินครับ
ไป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 
ไปบัคหนึ่งไปบน ไปเลขสองครับ
เปิดเปิดเปิด
ฮิวเข้าฮิวเข้า ฮิวสอง
ต่อไปไปเอ็กซ่าพี่ตั้มเปิดสแตนได้นะอย่าเพิ่งดึงนะ พี่ตั้มดึงครับ
ใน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 
อยู่ในขาตายไม่ได้ในขาตายไม่ได้
ในเดินหาเอ ไปไปไป
เดินออกครับ
ถอย กลับหนึ่งเข้า
ไป
สองเข้า
พี่ตั้มไปยืนกับเพื่อนครับ ใน
ในนะในในใน
ผมต้องดึงใช่ไหมวะใช่เลย
เราเข้า พี่เบสเข้า
พี่ตั้มพร้อมแล้วดึงได้ครับ นอกซีเลขสี่
นอกสี่นอกสี่
เลขสี่แล้วบีบอย
สปิน
บีบอย ไปเอครับไปเอ พี่ตั้มวิ่งตัดไปซีแคทพี่ตั้มวิ่งตัดไปซีแคทตรงข้าม
เดินไปเดินไป ฮิวเข้า ฮิวสองเข้า
หนึ่ง พี่ตั้มปิดสแตน เอ็กซ่าครับ
นอกนอกนอก
นอกขาตายไม่ได้นอกขาตายไม่ได้
เดินหาเอเดินหาเอ ไปไปไป ถอย กลับ หนึ่งเข้า ในนะใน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 
กดยา
ในพี่ตั้มตีผม สวย3 4 5 6
ไม่ต้องฮิวอีกแล้วไม่ต้องฮิวอีกแล้ว
เรา
รอด
ตีไปครับผ่านสบายครับ
ไปไปไป
พี่ตั้มเข้าก่อน
ตีไปตีไป ชุดสองเข้าชุดสองเข้า จบแล้ว
เฉียวคุณไป
เออ
จบสักที
เฉียวคุณไป
พี่เบนโดนด้วยเหรอ
เออเฉียวไปนิดเดียว
เออ เกือบมาก
ให้ยืนระหว่างให้ยืนระหว่างไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้อง
ใช่ใช่
ขนาดนั้นให้ยืนระหว่าง
เรานี่ยืนข้างนอกเลยอ่ะ
ว่าแต่ดูอันนี้พอดีมันหมุนมาพอดี
อะดรีนาลีนพุ่งเหรอ อะดรีนาลีนพุ่งเหรอ
โอ้ย
พุ่งสิ
ไอ้พวกนี้
จบสักที
ยินดีกับทุกคนด้วยครับ
Congratulation
เออ
Congratulation
เอา
แฟน
จริงๆนะในบรรดาที่ลงเลยนะของเกลียดเพลงตัวสุดท้ายเฮี้ยนี่ที่สุดละ
ทำไมครับ
ตื่นเต้นเหรอ
ไม่หรอก มันไม่ใช่ตื่นเต้นคือมาเหตุผลส่วนตัวแหละผมลง div dungeon บ่อยไงแล้วไอ้บอสตัวเพลงเฮี้ยเนี่ย
อ๋อมันเป็นเพลงบอสปกติไง
ใช่มันเป็นเพลงปกติอะ
เพลงบอสปกติที่ทำให้
ถ้าเรื่องเพลงประกอบยังไงกูก็ให้ยกให้อีเดนชั้น8ว่ะ
ใช่ใช่ใช่อันนั้นหนึ่งในใจ
เฮ้ยอันนั้นโหดอยู่อันนั้นตึง
ตอนที่มันแบบท่อนสร้อยตึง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 ไอ้เหี้ยอาร์คโหมดก็หลบกูจังตุ้มตุ้มตุ้มมึงก็เล่นไปดิตึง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 ไอ้เหี้ยพ่อกูนี่แบบคิวหน้าเขียว
เฮ้ยกลับมาก่อนน้องกลับมาก่อนดึงกลับมา
โอ้ โอ้
ในที่สุด
ปวดหัวเลย
ดูครับ
ผู้เสียชีวิต
รบกวนมายืนตรงนี้หน่อยครับเดี๋ยวจะเข้ากีโพสเดี๋ยวจะถ่ายให้ แล้วก็
นั่งสมาธิทุกคนนะ
เชิญ
เออจงนั่งเดี๋ยวนี้
เชิญทุกคน กับอัธยาศัย นานหน่อย
โอ้ยคนมาจากไหนเยอะแยะ
เออ
สวัสดีครับโลโลเล
คนมาเต็มไปหมดเลย
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เดี๋ยวนะ
ง่าย
ขอจัด
เอากันนะเก็บไม่ง่ายกันนะ
พี่เฟย่ามายืนตรงนี้หน่อย
เดี๋ยวหาที่นั่งก่อน
พี่เฟย่า
ขอบคุณสำหรับคอนเกตนะครับทุกคน
อะไรอ่ะลาลาเฟลพิวิเลจเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยแต่มองไม่เห็นว่าถ่ายรูป
บูลลี่เหรอเราอะ
พี่โคเซ่ก็คนนะ
พี่ตั้มยืนนี่พี่ตั้มยืนนี่พี่ตั้มยืนนี่
ยืนนี่
เฮ้ยมีคนเขาจัดว่ะ
ให้ตากล้องเขาจัด composition
เออ ปล่อยตากล้องไป
อ่ะต้องขยับมาใช่ไหม
กล้ามเป็นมัด
ให้ขยับมา
เอาชิดๆหน่อยแต่ทีเนี้ยจะถ่ายแบบถืออาวุธกันหรือเปล่าหรือถ่ายปกติ จะได้หาท่า pose ถูก
คิดสิ
แล้วแต่ น่าจะถืออาวุธปะ
มันต้อง action หน่อยเพราะว่าเพิ่งผ่าน raid มา อ่ะกด slash sit แล้วก็ลุกขึ้นกระโดดขึ้นมาถืออาวุธหน่อยครับขอบคุณครับ
ไม่ถือละ
เอาอะไรวะน่ะ
มันบังคนข้างๆอ่ะมันบังแบ็คนี่นะ
ไม่ต้อง
มายืนฝั่งผมไหมมายืนฝั่งผมไหม
ยืนมาก่อนก็ได้เดี๋ยวผมจัดทิศท่าใหม่อยู่ดี
เอาอ่ะจัดท่าใหม่อยู่ดี
มันจะเกินนะอันเนี้ย
คืออะไรอ่ะ
คนมันจะเบี้ยวเกินอะดิ ถ้าสมมติว่าจะเอาคุณตั้มเป็น center อะ
ไม่เป็นไรเอายังไงเดี๋ยว
เขาต้องแข่งกับเซนบัสสื่อก่อนถึงจะขอ center ได้
เฮ้ย <laughs> อะไรครับน่ะ
อ่ะผมเข้าจีโพสแล้วนะใครจะออกไปได้อาวุธได้เลยนะเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวตามไป
นานนาน
ฉันเชื่อว่าคนอื่นก็จีโพสเหมือนกันเว้ย
ทางนั้นตามสบายครับ
จีเผื่อด้วย
control โอเค
จีเผื่อด้วยไปเข้าห้องน้ำก่อน
โอ้แสบตาโอ้ my god
ทำไม่เลิกทำอะไรวะ
จีโพสแสบตา สติ๊กเกอร์ใช่ไหม เออ quest complete
อืม
ที่ complete
เมื่อกี้นี้แบบตกใจมากคอมอยู่ๆก็กระตุกครึ่งหลัง
โอ้ ตายนี่แบบหน้าเขียว หน้ากูจะเขียวแล้ว
แบบตอนที่อันนี้คือออกไปปิดทุกอย่าง
ตีเนมดากอนซองอันติเมต
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อยู่ข้าวอ่ะ พี่เมย์ขอเมนูวันนี้หน่อยดิ
หมูกรอบ
ฮะ
ก๋วยจั๊บ
หมูกรอบแอดมิดไนท์ครับ
ผมนี่ฮะเลย
กรอบตลอดไป
หมูกรอบตอนนี้มันไม่มีอะดิถ้ามีคือขับออกไปร้านข้าวต้มนะ
ไอ้ผมว่าถ้างั้นน่าจะมีหมูแดง บะหมี่ไอซีมีเกี๊ยวปิดดึก
หมี่เกี๊ยวมัน
เอ๊ะไทยยังวะ
มันหวานนะดิ
ข้าวเหนียวหมูปิ้งเซเว่น
มัน อร่อยไหมผมไม่เคยลองแฮะ
เรารู้สึกไม่ค่อยชอบ
ผมไม่เคยลองเหมือนกัน
เอ้า
มีแต่คนบอกมีแต่คนบอกว่าให้ไปกิน
มีคนบอกว่า ทำไมอ่ะ อ้าวไปออกกำลังกายมากลับมาผ่านเลยเออผ่านแล้วไปเดินเล่นรอบแมประหว่างที่คนอื่นจีโพสนั้น
เอาแบบ